ตอนที่สี่สถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าหนานซาน ปูปูมาดูนี่เร็วโหของเยอะแยะเต็มไปหมดเลย มาส่งผิดที่หรือเปล่าพ่อหนุ่มไม่หรอกครับที่อยู่ก็เขียนไว้ว่าเป็นที่นี่นะสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าหนานซานถูกแล้วคนส่งเป็นเด็กวัยรุ่นที่ชื่อว่าซูหยางนะครับซูหยางเหรอเด็กคนนั้นเอาเงินมากมายขนาดนี้มาจากไหน เสี่ยวเถาระวัง เสี่ยวเถาน้อยไม่เจอกันนานเลยนะฮะพี่ซูหยาง พี่ซูหยางพี่ซูหยางกลับมาแล้วคิดถึงจังเลยเจ้าพวกเด็กผีเห็นมีเรี่ยวมีแรงมีชีวิตชีวากันขนาดนี้ฉันก็สบายใจแล้วล่ะ เสี่ยวหยางแข็งแรงขึ้นเยอะเลยนะหลานได้อาชีพมาแล้วเหรอครับเพิ่งไปเปลี่ยนอาชีพมาเมื่อวานนี้เองครับบังเอิญโชคดีทำเงินได้นิดหน่อยด้วยเงินที่ได้มาจากการขายไอเทมพวกนั้นใส่ยังไงก็ใส่ไม่หมดยอดเงินคงเหลือหกสิบล้าน อย่าบอกนะว่าหลานนั้นไปรวมทีมจู่โจมของสมาคมอะไรกับเขาต้องระวังความปลอดภัยให้มากนะเสี่ยวหยางปีศาจในดันเจี้ยนนั้นโหดเหี้ยมจะตายไปอ่าโหดเหรอก็โหดอยู่แหละ เราน่ะเพิ่งจะเป็นมือใหม่เผลอปล่อยตัวเมื่อแวบเดียวโดนฟาดขึ้นมาอาจจะตายทันทีเลยก็ได้นะปู่ว่าไม่ต้องห่วงหรอกครับปู่ เท่าที่เจอมาปีศาจพวกนั้นน่ารักคุยง่ายพวกมันไม่ทำร้ายผมหรอกวันนี้ผมต้องไปเทิร์นอาชีพที่วิหารเทพขอตัวก่อนนะครับ หือยังไงนะเทิร์นอาชีพอย่างนั้นเหรอเขาเพิ่งปลุกอาชีพมาเมื่อวานเองไม่ใช่เหรอ ถงเทิร์นอาชีพนี้รู้เรื่องนี้หรือยังกิลสปิริตฮันนะทีมจู่โจมเข้าไปล่าบอสมังกรดำเมื่อวานพ่ายแพ้ราบคาบเลยรู้แล้วดี เมื่อวานศาลาพออเวเดนก็วุ่นวายกันใหญ่โตเหมือนกลยุทธ์เคลียร์ดันเจียนจะมีปัญหาสปิริตฮันแม่งตามไปเอาเรื่องถึงที่เลย ใครก็คิดไม่ถึงสมัยละวะทีมจู่โจมที่มีมโนธรรมของศาลาพออวีเดนจะทำเรื่องประเภทนี้ออกมาได้ ข่าวความล้มเหลวของทีมจู่โจมสปิริตฮันเผยแพร่ออกมาแล้วสินะ ศาลาพออวีเดนสปิริตฮันซื้อกลยุทธ์มาจากพวกเขามานี่เองถึงได้กล้าท้าทายมังกรดำว่ากันว่าทีมจู่โจมระดับสูงของศาลาพออวีเดนเป็นอาชีพระดับเทิร์นห้าพอเห็นกลยุทธ์มีปัญหาพวกเขาก็ต้องพยายามพิสูจน์ว่าไม่จริงนี่แหละเหยื่อรายต่อไปของเราของดีไม่น่าจะมีน้อยกว่าสปิริตฮันแต่ก่อนฝันหวานต้องหาวิธีจัดการพวกเขาให้ได้ด้วย สูหยางทำไมเจอแม่งทุกวันเลยวะสวะอย่างแกจะมาที่วิหารเทพทำซากกระเบืออะไรทำฟ้าฮะ สันต่างหากละที่ต้องพูดคำนั้น อ๋อเหรอเข้าใจละ เพราะไม่มีกิวไหนต้องการ เลยต้องมาเสี่ยงดวงทุกวันสินะ <laughs> ฮ่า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  เมื่อวานสันยุ่งไม่ทันได้สั่งสอนแก แต่ว่าวันนี้แกน่าหนีไปไหนไม่พ้นแล้ว วอแวเป็นวิญญาณตามติดเลย น่าจะเอาน้ำมนต์มาสาดไล่จริงๆ ตอนนี้ซันเข้ากิวแล้วนะ แต้มคุณสมบัติของซันก็เพิ่มขึ้นแล้วด้วย แถมยังได้เรียนทักษะอีกต่างหาก ดังนั้นแก ป๊าบเข้าให้ กามมีขึ้นนะขอบอก บนหน้านายมีแมลงวันเกาะอยู่นะ เสียพี่เฟย หวังเฟย ระดับหนึ่งเทินศูนย์นักเวทน้ำแข็ง พี่เฟย พี่เฟยพี่ ฝืนก่อนพี่ มันขายหน้านะพี่ แมลงวันบนหน้าเขาสันช่วยตบให้แล้ว แล้วของพวกนายล่ะ มะไม่เป็นไรครับพวกเราตบเองได้ เค ฝีมือหลายกาจสุดยอดไปเลย ไม่ทราบว่ามีอะไรให้ซันช่วยไหมคะ ผู้แนะนำการ turn อาชีพวิหารเทพ ผมอยากจะ turn อาชีพได้เลยค่ะเชิญทางนี้ ดูเหมือนว่าจะเป็นนักเรียนที่เพิ่งเปลี่ยนอาชีพมาได้ไม่นานเท่าไหร่แท้ๆแต่กับพลังกับความเร็วที่เขาระเบิดออกมาก่อนหน้านี้ มันก็อยู่ที่อาชีพระดับ ยี่สิบ ได้จริงๆ คงจะเป็นลูกหลานตระกูลใหญ่สักคนละมั้ง แต่ว่าเด็กขนาดนี้ก็ไม่เคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมาก่อนนะ นี่เป็นรูปปั้นเคารพ turn อาชีพค่ะ รูปปั้นเคารพจะตรวจสอบอาชีพและก็ระดับ แล้วก็มอบภารกิจให้อัตโนมัติ หลังจากจบภารกิจแล้วก็จะ turn อาชีพได้ อลังการงานสร้าง โดยทั่วไปแล้ว ภารกิจ turn อาชีพนั้นจะแบ่งออกเป็นสี่ระดับก่อนเริ่ม ทางวิหารเทพของเรานั้นช่วยแนะนำให้นะคะ และจากผลงานของคุณจะแนะนำให้รับภารกิจระดับสามดาว ทำไมถึงไม่ใช่สี่ดาวล่ะ เพราะว่าสี่ดาวนั้นเป็นระดับความยากที่ค่อนข้างสูง ถึงพูดแบบนั้นจะดูไร้มารยาทไปบ้าง แต่ว่าถึงยังไงอาชีพของคุณก็เป็นนักรบที่ค่อนข้างอ่อนแอ ภารกิจ turn อาชีพนั้นต้องทำให้สำเร็จด้วยตัวเองไม่มีคนอื่นช่วย แถมเป็นภารกิจติดตัว ถ้าหากว่าเลือกระดับสี่ดาวแล้วผ่านไม่ได้ก็ต้องแบกรับความเสี่ยงที่จะไม่สามารถ turn อาชีพได้ตลอดไป งั้นเหรอ กำลังตรวจสอบข้อกำหนด อาชีพนักรบระดับ ยี่สิบ เข้าเงื่อนไข turn อาชีพเริ่มการส่งมอบภารกิจ ภารกิจหนึ่งดาวสังหารสัตว์ประหลาดเขี้ยวแหลมทั่วไประดับ ยี่สิบ จำนวน สิบ ตัว รางวัล turn อาชีพ เลือกเปลี่ยนอาชีพได้ระหว่างนักรบจู่โจมและนักรบคุ้มกัน ภารกิจสองดาวสังหารลิงลายทั่วไประดับยี่สิบจำนวนยี่สิบตัวรางวัลเทิร์นอาชีพเลือกเปลี่ยนอาชีพได้ระหว่างนักรบจู่โจมและนักรบคุ้มกันตำราทักษะนักรบเทิร์นที่หนึ่งระดับทั่วไปหนึ่งเล่ม ภารกิจสามดาวสังหารโนมแนวหน้าทั่วไประดับยี่สิบจำนวนสามสิบตัวรางวัลเทิร์นอาชีพเลือกเปลี่ยนอาชีพได้ระหว่างนักรบจู่โจมและนักรบคุ้มกันตำราทักษะนักรบเทิร์นที่หนึ่งระดับดีหนึ่งเล่ม ภารกิจสี่ดาวสังหารสุนัขป่าจรจัดทั่วไประดับยี่สิบจำนวนห้าสิบตัวสุนัขป่ากระหายเลือดขั้นสูงระดับยี่สิบจำนวนสามตัวรางวัลเทิร์นอาชีพเลือกเปลี่ยนอาชีพได้ระหว่างนักรบจู่โจมนักรบคุ้มกันนักรบเลือดเดือดตำราทักษะนักรบเทิร์นที่หนึ่งระดับยอดเยี่ยมหนึ่งเล่มภารกิจห้าดาวหือ ภารกิจห้าดาวงั้นเหรอสถานที่ป่าดวงจันทร์หนาวเหน็บภารกิจห้าดาวสังหารหมาป่าขาวทั่วไประดับยี่สิบจำนวนหนึ่งร้อยตัวหมาป่าเหี้ยมชั้นสูงระดับยี่สิบจำนวนสิบตัวราชาหมาป่าขาวบอสระดับยี่สิบจำนวนหนึ่งตัว รางวัลเทิร์นอาชีพเปิดเส้นทางเปลี่ยนอาชีพพิเศษนักรบเวทคะแนนคุณสมบัติจิตวิญญาณพิเศษเพิ่มเติมหนึ่งร้อยแต้มทักษะพิเศษนักรบเวทเทิร์นที่หนึ่งระดับ epic หมายเหตุภารกิจเทิร์นอาชีพไม่สามารถจัดทีมได้ไม่สามารถใช้ไอเทมหรือว่าอุปกรณ์เสริมที่ได้รับเป็นของขวัญหรือว่าแลกเปลี่ยนมาผู้ที่ทำภารกิจห้าดาวสำเร็จจะได้รับสิทธิพิเศษของวิหารเทพ ไหนบอกว่ามีแค่สี่ระดับไงตรงนี้โซภารกิจห้าดาวด้วยนี่นาแล้วสิทธิพิเศษของวิหารเทพมันคืออะไรหรอ เออพวกเรามีภารกิจถึงห้าระดับจริงๆแต่ว่ามันยากเกินไปไม่มีใครรับมาหลายปีแล้วส่วนเรื่องสิทธิพิเศษฉันเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะมีแค่ว่าพระสังฆราชที่รู้ขอโทษนะคะที่ไม่ได้พูดถึงภารกิจห้าดาวให้ฟัง นับตั้งแต่ยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนอาชีพเริ่มต้นขึ้นอำนาจของแต่ละประเทศนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้เปลี่ยนอาชีพของทุกๆคนแทนที่จะปล่อยให้คนที่มีศักยภาพเลือกผิดทางติดอยู่ที่ระดับยี่สิบตลอดไป ทางวิหารเทพนั้นกับประเทศก็หวังที่จะได้ค่อยๆสนับสนุนอาชีพระดับชั้นสูงให้ไต่ระดับขึ้นไปอย่างมั่นคงและมากกว่านี้นะคะ ความยากของภารกิจห้าดาวก็ไม่ใช่เล่นๆจริงๆนั่นแหละกำหนดจำนวนสัตว์ประหลาดเยอะขนาดนั้นไม่พอยังต้องเจอบอสตัวต่อตัวอีกพาทีมไปด้วยก็ไม่ได้ใช้อุปกรณ์แลกเปลี่ยนก็ไม่ได้ด้วยถ้าไม่มีตัวช่วยเลยก็ผ่านไปไม่ได้ก็ต้องติดแงกอยู่ระดับเทิร์นที่หนึ่งตลอดไป แต่ว่าหนึ่งร้อยแต้มจิตวิญญาณกับอาชีพนักรบเวทสำคัญมากสำหรับสายนักรบอย่างเราแถมมีไอ้สิทธิพิเศษนี่อีก เป็นยังไงบ้างคะ ได้คำตอบแล้วหรือยัง ความจริงถึงภารกิจสี่ดาวจะดึงดูดมาก แต่ว่าภารกิจสามดาวก็ไม่แย่นะคะ แล้วก็ค่อนข้างเหมาะสมกับอาชีพของคุณเลย ครับ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำมีประโยชน์มาก แหมฉันก็ทำไปตามหน้าที่เท่านั้นเองแหละค่ะ ตึงรับภารกิจเทิร์นอาชีพห้าดาว รับภารกิจเทิร์นอาชีพห้าดาวแล้ว จำกัดเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง มอบแผนที่สำเร็จ ค่ะคุณ ทำไมคุณถึงไปรับภารกิจห้าดาวล่ะ ก็เท่าที่ดูมาภารกิจห้าดาวเหมาะกับผมมากที่สุดแล้วนี่นา แต่ถ้าเกิดว่าล้มเหลว ไม่ต้องกังวลไปหรอก อีกแป๊บเดียวผมก็น่าจะกลับมาแล้ว แล้วที่สำคัญ ผมอยากจะรู้มากเลยสิว่า สิทธิพิเศษของวิหารเทพมันคืออะไรกันแน่ บ้า เขาต้องบ้าไปแล้ว ต้องรีบไปรายงานท่านสังฆราช